สวัสดีครับพี่ๆทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ศาลอยู่ที่สวนปทุมนคราชนะครับ ก็ ไปสังเกตดูนะครับในคลิปนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงทาย จาก CMC แล้วก็ เลข ธูปเสี่ยงทายแล้วก็เลขอ่างน้ำมนต์นะฮะเหมือนกันเลยนะครับพิเคราะห์ดูเอานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงขอให้มาเฮงๆปังๆรวยๆโดนๆสวัสดีครับเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันนะครับผม
มันสิเหลือติ เอาเสียมซี่ให้เพิ่นแหน่
เด้อลูกหลานมาที่นี่บ่ได้มารอบนึงลูกนี่หลานนี่ลูกหลานมากราบขอโชคขอลาภนำมื้อนี้ลูกหลานมา บางหันที่ติดว่าภารกิจเรื่องโควิด2019ลูกก็เลยบ่ได้มามื้อนี้ลูกก็เลยมากราบ ปู่พญานาคาธิบดีศรีสุเทพกับแม่พญานาคีทุปดีศรีสุโธนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทามะนาคา วันทามินาคาธิบดีศรีสุทโธนางพญานาคีศรีปทุมมาวิสุทเทปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธนางพญานาคีศรีปทุมมาวิสุทเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทามาทา อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธนางพญานาคีศรีปทุมมาวิสุทเทวะปูเชมิเมตตัญจะสัพพโลกา สัพพาโลสัพ เมตตัญจะ มหาลาโภปิยนาคะขันธปริตัง สาธุ เมตตะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง ข้าพเจ้านายณัฐวริศกิเลนบ้านเลขที่192บ้านเลขที่192อายุ47ปีเกิดพ.ศ. 2518กราบขอลาขอโชคขอลาภแก่เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าที่ศาลแห่งนี้ด้วยเถิดสาธุ เห็นชัดบ่17กับ28นะครับ เพื่อมีโชคนะครับ2882 7887 1771นะครับเลขมาดัง89มันอาจจะออก87ก็ได้เด้อครับเด้อ78ก็ได้นะครับผม2112 7117 2882สาธุ กระเจ้าบ่ครับ
ปิดเลย
ปิดเลย เจ้า มานี้ เป็น3ก็ได้เนาะ เป็น6ตัวนั้น
786
โอ้ยเลขแม่ เลข76สิมาอีหลีบ่
786
7997 7887 9779
98
9889 8778โอ้
ตรงคือตรงก็อ่างน้ำมนต์
เซียมซี่อยู่ไส
เป็นอ่างน้ำมนต์ปู่ปทุมนาคราชนะครับที่ทุกคนก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วมองเป็น67นะฮะ467นะฮะ467 167นะฮะ497 197นะครับ9889 6886นะครับพี่9889 6886
เห็นเสียงเบรก
9889 8668นะครับเรามองได้หลายตัว นะครับพี่ๆทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับผม
หมอลำเขาจักรพันธ์เขาอันนี้เขาว่า จักรพันธ์ลำเพลิน พระเอกระเบียบเขาบ่ถึง เปียกมัน เดี๋ยวมันจะไปปูหน้าบ้านมัน ไปปูหลังบ้าน
ไปดูเลขอ่างน้ำมนต์กันเนาะ อ่างน้ำมนต์ได้ไข่นะครับ67567 567 597 567 597 86 867 897 859 ตีได้หลายตัวครับพี่1ก็ได้156 18 19 15 51 5กับ6ทับกันอยู่95ก็ได้
ฮะ มันคือสิมีโชคหลายแล้วเนาะได้โชคจากงานใหญ่ ที่ว่าตาม อุ้ยบ่
สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสนะครับพาภรรยามานะครับพอดีฝนตกคนบ่มีครับ มาสองคนกับเมีย
ปลาบึน
ปลาบืน สวนป่าปทุมนาคราชช่วงนี้ก็ ยามมื้อแลงนะครับ พอดี ฝนตกแห้ง นี่ครับสังเกต
ยังแห้งนะคะ
ฝนตกอย่างแห้งเลย
ผมแรงค่ะ
สมแรงกระดอกกระเดีย แต่ชุมพลบุรีบ่ฮู้จักตกบ่ตกครับ
เขาหินขาวมาถู
สวนป่าปทุมนาคราช เป็นเหตุใหม่ตัวเนาะแม่นบ่ นี่หลวงปู่สวงครับ หลวงปู่สวงน้ำขังเลยครับ สาธุสาธุ
สูงเรา ดำดำมัน ออกเหล็กมันจะเอาอันนั้นตะแกรงใส่เขา โดนเสร็จ
นกห้อง กระต่ายเพิ่นหลุดติ เพิ่นปล่อยกระต่ายตัวนี้